สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ เสี่ยอ้นเสี่ยอ้นจัดให้ครับนี่ อยู่กับเจ้าเกษตรพัฒนาพี่น้องหรือว่า TACO ครับ วันนี้เสี่ยอ้นออกงานแล้วอ้นอ้นอ้น โดนไหมนะ เริ่มขยับแล้วพี่น้องเข้าสู่ฤดูการเกี่ยวข้าวครับนี่ เข้าสู่ฤดูการเกี่ยวข้าวนาปีครับ ท่านใดสนใจรถเกี่ยวพี่น้อง เสี่ยอ้นจัดให้ได้นะนี่
ขันไอ้
อันนี้ขันอะไรนี่เสี่ยอ้น
ฝาปิดคอฝาปิด
โอ้ช่างอำนวยการช่าง เชื่อมเป็นอะไรเป็นแต่ว่าขับไม่เป็นขับเป็นไหมนี่ จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ
ขับง่ายขับง่ายกว่าแมคโครอยู่
อัน ยศเลยวะ
ไม่ต้องปิดหรอก
ไปลงปิดนะ
เปิดประทุนเลยบ่
เองเอาไอ้ฟางติดคอก่อน มีติดคออยู่
โอ้รถเกี่ยวนี่หลายอย่างเนาะ เห็นนี่เหนื่อยแทนกว่าจะได้เกี่ยวโอ้เจ้าของนานอนหลับสามตื่นเลยเลยนี่ ถ้าเป็นแมคโครไปถึงนี่จกเอาจกเอาเลยเลยนี่
ต้องเปิดแล้วก่อน
ทำอะไร
มันนี่
ชนนี่
ชน
เชือกมันเอา
เอาไหนเอาฟางออกนี่
เชือกเอาไว้ไหนอีกแค่นี้
เปิดแรงไหมต้องเปิด
เปิดไปเลยนี่
เปิดแค่ข้างหลังแล้วก็ปิด
อันนี้ติดรถติดรถติดรถสองคนได้นี่
พอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
วันนี้จะได้เกี่ยวไหมนี่เจ้าของเขารอเลยได้นี่อ้น วันนี้ได้โชว์ผลงานไหมนี่
ฮะ
วันนี้ได้เกี่ยวไหมนี่
ได้เนาะ
เจ้าของเขารอจ่ายตังค์แล้ว
น้ำข้างแห้งก่อนพอดี
เออ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนครับว่าเขาทำอะไรกันนี่ โอ้เกี่ยวข้างนอกไม่พอต้องเกี่ยวข้างในอีก <laughs> เอาหญ้าออกเลย
อย่าออก
โอ้เอาหญ้าเอาฟางทิ้งครับนี่ ติดคอ กลืนไม่สะดวก
ต้องมีช้างถึงจะคืนสะดวก
<laughs> เจ้าของนาเตรียมเด้อเจ้าของนาเด้อ
ฮะ อยู่อยู่ตรงนั้นแหละมันเออกองนั่นแหละ
รถเกี่ยวเสี่ยอ้นกำลังจะทำการออกไปเกี่ยวแล้วนะ นะครับก็ เจ้าของนาโปรดทราบเด้อ เตรียมน้ำเตรียมกับโคงกับข้าวไว้ให้รถเกี่ยวด้วยเด้อต้มไก่อะไรก็เตรียมมาเด้อ เอ้ไม่เหมือนแมคโครถ้าแมคโครไปทำงานเขาไม่ค่อยมาดูเลย ถ้ารถเกี่ยวคนดูเยอะ เออกับข้าวของกินดีอีก
โอ้คนขับแมคโครไม่หรอ
เฮ้ยพี่ด้วย กับข้าวกับแก้มอะไรนี่มีหมดอ่ะขับรถเกี่ยวอ่ะโอ้ดีแท้ นี่ครับช่างอำนวยสารพัดช่างครับ
รุดตัวหนึ่งใช่ไหม
ระวังฝาไอ้นั่นตกมาครอบหัวด้วย
ไอ้มันเครื่อง
จะพูดถึงเรื่องเอ่อถ้าเป็นรถแมคโครนะพี่น้อง รถแมคโครเนี่ยตื่นเช้ามาอัดจระบีเติมน้ำมันนี่ทำงานได้เลยนะ ไม่เหมือนรถเกี่ยวนะนี่ ดูดิกว่าจะควักอะไรนี่ออกมาหญ้าเยอะอะไรเต็มคอไปหมดโอ้โห
ที่พูดนี่ไม่ดีใช่ไหม
มันดีเลยแต่ว่ามันก็ มันเสียเวลากับการทำงานเนาะกับการเกี่ยวผมว่านะ มีคนติดต่อผมมาให้ขับรถเกี่ยวนะผมบอกไม่เอาหรอกครับ ผมชอบจก ชอบจกดินครับชอบจกดิน จกดินดีกว่า
ที่นี่ก็ได้เหยียบ
แล้วแต่ถนัดครับนี่ แทมโก้พี่น้อง เกษตรพัฒนาจัดให้ เสี่ยอ้น เงินมี ไปไหนเดินดีๆเด้อ
อีก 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 พอพอกันพอกัน